ครับวันนี้เราอยู่ที่ อี พี ที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ เป็นวิบากกรรมที่เกี่ยวกับโรค ที่ขาและที่เท้า ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ โรคที่แขนและมือนะครับทุกคน โรคที่แขนและมือนะ เราก็มาดูกันว่าวิบากกรรมอะไรที่ทำให้เป็นโรคแขนและมือต่างๆนะครับ ฟังอาจจะงงนะ <laughs> เพราะว่าคืออวัยวะแขนเนี่ยกับมือเนี่ยนะทำกรรมอะไรมานะครับ หนึ่ง แขนหัก มาจากอดีตชาติแกล้งเพื่อนจนแขนหัก อดีตชาติรุมตีสุนัขจรจัด อืม แต่ถ้ากรรมในปัจจุบันก็คือล้มหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุเนาะ แต่ว่าผลนะคือแขนหักก็มาจากวิบากกรรมในอดีตชาตินะครับ สอง แขนพิการ แขนลีบเล็กผิดปกติ มาจากอดีตชาติมัดสัตว์ส่งขายเป็นประจำ มาจากอดีตชาติล้อเลียนเพื่อน มาจากอดีตชาติทำร้ายผู้ติดหนี้พนันจนแขนขาพิการ มาจากอดีตชาติทุบตีบิดามารดาภรรยาบุตร โรคที่สามก็คือชาตามแขน มาจากอดีตชาติใช้แรงงานสัตว์อายุมากให้ทำงานหนัก โรคที่สี่มีมือมีเหงื่อออก มาจากอดีตชาติเลี้ยงสัตว์ในกรงแล้วไม่ดูแล ห้า โรคมือกุด มาจากอดีตชาติปล้นและขโมยของ หก โรคมือใหญ่เก้งก้าง มาจากอดีตชาติล้อเลียนคนที่มีลักษณะอย่างนี้ เจ็ด ฝ่ามือมีแผลพุพอง หรือว่าฝ่ามือมีอาการร้อน มาจากอดีตชาติจับสุนัขโยนในกองไฟ มาจากอดีตชาติต้มสัตว์ทั้งเป็น แปด โรคหนังที่นิ้วมือลอกหลุดลอกจนไม่เห็นลายนิ้ว โรคที่แปด เอ่อ หนังที่นิ้วมือหลุดลอกจนไม่เห็นลายนิ้ว โอ้ มาจากอดีตชาติใช้ลูกน้องทำตัวยาฤทธิ์ร้ายแรงจนยากัดมือเปื่อย เหมือนอารมณ์เหมือนทำเคมีพันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ประมาณนั้นมั้ง โรคที่เก้า นิ้วมือติดกันเป็นแผง มาจากอดีตชาติตีพ่อแม่ตอนเมาด้วยความโมโห สิบ นิ้วมือหงิก มาจากอดีตชาติผูกมัด ทุบ หักขาและหักปีกสัตว์ มาจากอดีตชาติล้อเลียนคนมือเท้าหงิก โรคที่แขนที่มือนะครับ ก็ประกอบด้วยแขนหักแขนพิการแขนลีบเล็กผิดปกติ ชาตามแขนมือมีเหงื่อออก มือกุด มือใหญ่ มือใหญ่เก้งก้าง ฝ่ามือมีแผลพุพอง ฝ่ามือมีอาการร้อน หนังที่นิ้วมือหลุดออกจนไม่เห็นลายนิ้ว นิ้วมือติดกันเป็นแผง และนิ้วมือหงิก สรุปกรรมที่ทำให้เป็นโรคที่แขนที่มือนะครับ หนึ่ง ผูกมัดสัตว์ สอง ปล้น ขโมย สาม ฆ่า ทำร้าย ทุบตีคนและสัตว์ สี่ ล้อเลียน อืม ไลฟ์หน้าก็จะเป็นเรื่อง เอ่อ โรคที่หลังกับสะโพกนะครับ โอ้โห ทุกคน สิวขึ้นที่หลัง สิวขึ้นที่หลังเป็นๆหายๆอ่ะ ยังมีบอกเลย สะโพกหลุด โห สะโพกหลุด คุณ ครูนิวเคยสะโพกหลุด เพราะว่าเป็นนัก เป็นนัก นักวิ่งโรงเรียน แล้วทีนี้ตอนนั้นเราอ้วนเนาะ ตอนอยู่ ปห้าป่ะ ปห้าก็อายุสิบเจ็ด เอ๊ะ สิบเจ็ด เอ๊ะ หรือ พ่อคุณนิวเสียตอนอายุสิบเจ็ด ถ้าอย่างนั้นกระดูกหักอาจจะไม่ใช่สิบเจ็ด อาจจะต่ำกว่านั้น อายุต่ำกว่านั้น เคยเป็นนักกีฬาโรงเรียนแล้วทีนี้เราอ้วนอ่ะ แล้วพอเราซ้อมอ่ะ น้ำหนักเราเกินมัน มัน มันกระแทกเยอะ หมายถึงว่าน้ำหนักตัวมันกระแทกกับกระดูกเยอะ แล้วทีนี้กระดูกเราหลุดตั้งแต่ตอนเราซ้อม คือซ้อมเนี่ยก็คือจะต้องเก็บตัวที่โรงเรียนอ่ะเดือนหนึ่ง ทีนี้เราอ่ะก็หลุดตั้งแต่สองอาทิตย์แรกอ่ะ เพราะว่าเวลาซ้อมอ่ะก็ต้องวิ่งรอบ วิ่งรอบตัวเมืองจันทร์อ่ะ หมายถึงว่าในอำเภอเมืองจันทร์อย่างเงี้ยเนาะ เราก็ซ้อมหนัก แล้วเราก็ไม่บอกครูว่าเราเป็นสะโพกหลุด เพราะว่าเรากลัวเราไม่ได้แข่ง เรากลัวเราไม่ได้เหรียญ <laughs> แล้วก็ฝืนแข่งไปครับทุกคน ปรากฏว่า ตอนนั้นวิ่งแข่ง สามพัน เมตรมั้ง วิ่งเจ็ดรอบสนามอ่ะ แล้วคุณนิวก็อยู่อันดับที่ห้า แล้วตอนนั้นหมายถึงสะโพกหลุด สะโพกหลุดแล้วนะ อันดับที่ห้าใช่ป่ะ แล้วทีนี้พอระยะ สองร้อย เมตรอ่ะ ก่อนถึงเส้นชัยอ่ะ เรา เราเห็นแล้วว่าเราอยู่ที่ห้า เราก็วิ่งให้มันได้ที่สี่ วิ่งให้ได้ที่สามอ่ะ เฉียดแบบตรงเส้นชัยเลยอ่ะ แล้วพอถึงเส้น เส้นชัยปั๊บเราก็หลบฟุบเลย เพราะเราวิ่งไม่ไหวละ เพราะสะโพกเรามันหลุด มันหลุดออกมาตั้งนานแล้วแหละ เออ แต่ว่าเราเป็นคน แต่ก่อนนะเป็นคนที่แพ้ไม่ได้ แพ้ไม่เป็นแบบ มันต้องได้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนแบบนั้นเนาะ ทีนี้ก็ได้ที่สาม เหรียญทองแดง <laughs> นึกแล้วก็แบบวิบากกรรมมันบีบคั้นจริงๆเลย เนี่ย พอเอามาอ่านเรื่องเนี้ย อ่านเรื่องรู้ทันวิบากกรรมอ่ะ แต่จะเฉลยในไลฟ์หน้านะครับว่า เอ่อวิบากกรรมอะไรที่ทำให้สะโพกหลุด เออคุณนิวก็เป็นแสดงว่าเราก็เคยที่จะไป ทำร้ายร่างกายนักพนันที่ติดหนี้หรือว่าทำร้ายร่างกายคนอื่นแบบนี้เราก็เลยเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่ากฎแห่งกรรมนั้น เรียกว่าอะไร ถามว่ายุติธรรมไหมมันก็ไม่ไม่ยุติธรรมหรอก มันมีกลไกมากมายที่คนที่สร้างกฎแห่งกรรมนี้ เขาปรับ ให้ เหมือนกับ เหมือนกับมันจะหาทางออกของทุกข์ หรือเหตุแห่งทุกข์นั้นอะ ยากมากๆต้องเป็นผู้ที่บำเพ็ญแล้วก็ประคองตัวเองอะ ให้ อยู่ในศีลในธรรมมาตลอดรอดฝั่งหลายๆชาติเลยถึงจะมารู้ความจริงแห่งชีวิตว่าเฮ้ย มีวิธีหนทางออกจากทุกข์นั้นยังไงบ้าง อย่างเงี้ยแล้วทุกคนลองคิดดูนะว่าเอ่อในอนันตจักรวาลเนี้ยหาจุดสิ้นสุดไม่ได้ มันมี เขาเรียกว่า กาแล็กซี่แบบเราอ่ะ อีกเป็น infinity อ่ะ เออมีพระอาทิตย์พระจันทร์ มีดวงดาวต่างๆแบบเนี้ยแบบเนี้ยที่โมเดลแบบกาไอกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเราเนี่ย มีแบบเป็น infinity คืออนันต์อ่ะ ไม่มีที่สิ้นสุดนับไม่ได้ คิดดูว่าสรรพสัตว์เยอะขนาดไหน เยอะมากเนาะ ถึงมีคำกล่าวว่าคนที่ไปสวรรค์น่ะเท่าเขา เขาของโค ที่มีอยู่ สอง อันสองหน่อ ต่อหนึ่งชีวิตเท่านั้น แต่คนที่ไปนรกก็เท่าขนของโคทุกคนลองดูเส้นผมเราดิ เห็นปะ อ๋อ นับไม่ได้ว่ามันมีแบบกี่สิบล้านเส้น ต่อสองหน่อ นะครับ สิบล้านร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยถ้าเทียบบัญญัติยางเทียบสัดส่วนเนาะ ก็เนี่ยแหละครับ โอ้ย อะไรเข้าตา มันคือ ความที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรมันเสี่ยงต่อ ภัยในวัฏสงสารมากๆเพราะฉะนั้น การที่เราเป็น กัลยาณมิตรให้กันเนาะอ่านคือเนี่ยก็ อาจถือว่ามีเวลา มีเวลากว่าเพื่อนๆนิดนึงในการที่เอาเวลาแบบอย่างมากสุดคือชั่วโมงนึง มาอ่านหนังสือธรรมะให้เพื่อนๆฟังสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ไม่มีเวลาอ่าน เนาะแล้วก็คุณนิวก็ไม่รู้ว่ามีหนังสือเสียงหนังสือเล่มนี้หรือเปล่านะครับก็ ถ้ามีหนังสือเสียงได้ก็จะดีมากๆเลยเนาะ หนังสือรู้ทันวิบากกรรมนี่นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากอ่านเองก็ อยู่ในลิงก์ แอปแดง คุณนิวแปะลิงก์เอ่อหนังสือไปแล้ว เป็นอีบุ๊กทั้งเล่มเลย ไปดาวน์โหลดได้ปริ้นได้อ่านเองได้นะครับ ถ้าอดใจรอไม่ไหวหรือว่า ถนัดที่จะอ่านเองมากกว่าฟังคุณนิว เพราะคุณนิวพูดหลายเรื่องในไลฟ์หนึ่งนะครับ ไม่ได้มีแค่เนื้อหาเท่านั้นนะ พูดเรื่องอื่นด้วย เพราะว่ามันคือความปรารถนาดีที่เราอยากแชร์ด้วยประสบการณ์ ด้วยสิ่งที่ครูบาอาจารย์เราสอนมาเนาะ แล้วก็ ผู้ที่ป่วยเนี่ยก็ขอให้เขาหายป่วย หรือเราที่ไม่ได้ป่วย แม้เพียงเราแชร์ เนื้อหาธรรมะนี้ไปถึง พี่ๆน้องๆที่ถกของเราอ่ะ คนที่เราปรารถนาดีด้วยอ่ะ หากเขาถึงวาระที่จะหมดกรรมหมดวิบากเนี่ย ก็ขอให้เขาเจอหมอดียาดี ให้เขาได้เอาบุญเนี่ยเป็นโอสถ ไปรักษาเขาเนาะ ไปทลายวิบากกรรมให้มันหมดสิ้นไปนะครับ ก็ ด้วยมหาทานบารมีที่เกิดขึ้นก็ขอให้ทุกๆท่านได้บุญด้วยนะ กับคุณนิวด้วยเนาะ มันคงเป็น เครือข่าย แห่งกัลยาณมิตรที่เราปรารถนาดีต่อกันที่เราพยายามสร้าง จากกลุ่มเล็กๆ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆทำดีทำอะไรมาก็พยายามที่จะ แผ่เมตตาไปให้เยอะๆ ผู้ใดที่ทุกข์ก็ขอให้เขาพ้นทุกข์ ผู้ใดสุขก็ขอให้เขาสุขยิ่งขึ้นไป เนาะ มี มุทิตาจิตต่อกันนะครับ คุณนิวไม่รู้ว่าพูดแล้วเสียงรถ หน้าบ้าน เข้าดังกว่าเสียงคุณนิวป่ะ อืม มา เรารู้เหตุแห่งทุกข์แล้วนะครับ เราก็ต้องรู้วิธีแก้นะครับ วิธีแก้ไขวิบากกรรม วิธีแก้ไขวิบากกรรมนะครับ ตามแนวทางพระพุทธศาสนาเนาะ กรรมที่เป็นบาปอกุศลเมื่อกระทำไปแล้วย่อมมีวิบากนำความทุกข์มาให้ ทั้งทุกข์จากภัยในอบาย ทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกข์จากปัญหาเศรษฐกิจ ทุกข์จากปัญหาครอบครัว และทุกข์จากปัญหาสังคม วิบากกรรมเหล่านี้จะทุเลาเบาบางลงหรือเลิกให้ผลกลายเป็นอโหสิกรรม ด้วยเหตุอย่างน้อยสามประการคือ หนึ่ง วิบากกรรมนั้นส่งผลจนหมดกำลัง อุปมาชาวสวนที่ปลูกไม้ผล เมื่อต้นไม้เติบใหญ่ให้ผลต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปีจนหมดกำลัง มันก็แก่ตายเลิกให้ผลไปในที่สุด สอง การขอขมาขออดโทษในสิ่งที่เคยผิดพลาดล่วงเกินไป ถ้าคู่กรณียังมีชีวิตก็ให้รีบไปกราบขอขมาขออโหสิกรรมจากท่าน ถ้าท่านละโลกไปแล้ว ทุกครั้งที่ทำบุญให้อุทิศส่วนบุญไปให้ท่าน สาม ให้หมั่นสั่งสมบุญกุศลอย่างต่อเนื่องและอธิษฐานให้บุญไปตัดรอนวิบากกรรมให้เบาบางลง ให้บุญส่งผลก่อนดังที่คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเคยสอนไว้ว่า บุญเหมือนน้ำในคลอง บาปเหมือนตอใต้น้ำ ชีวิตเหมือนเรือที่แล่นไปบนผิวน้ำ ถ้าน้ำในคลองลดลงตอก็ผุดหรือก็ติดอุปมาเหมือนคนที่บุญในตัวลดลงเพราะใช้ไปทุกวัน ไม่ทำบุญใหม่เพิ่มเติม บาปอกุศลที่เคยทำมาในอดีตก็ตามมาส่งผล ชีวิตก็มีแต่อุปสรรค จะประกอบธุรกิจการงานใดๆก็จะติดขัดไปหมด ตรงกันข้ามถ้าน้ำในคลองมากตอก็จมอยู่ใต้น้ำ เรือก็แล่นผ่านไปมาได้สะดวก อุปมาเหมือนคนที่มีบุญมาก ทั้งบุญ ที่สั่งสมมาในอดีตชาติและบุญที่ทำในปัจจุบัน บาปอกุศลที่มีอยู่ก็ไม่มีโอกาสส่งผล ชีวิตก็ราบรื่น จะประกอบธุรกิจหน้าที่การงานอะไรก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย การแก้ไขวิบากกรรมยังมีอีกหลายกรณี บางกรณีใช้ได้ทั่วไป บางกรณีเป็นการแก้ไขวิบากกรรมเฉพาะเรื่อง มีสาระสำคัญพอสรุปได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง หักดิบเลิกทำ เลิกทำสิ่งไม่ดีทั้งหลาย สอง ลืมอดีตที่ผิดพลาดให้หมด สาม รักษาศีลห้าศีลแปดให้บริสุทธิ์ สี่ ให้สั่งสมบุญทุกบุญอย่างเต็มที่และต่อเนื่องทั้งการทำทาน รักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาเป็นต้น ห้า ให้ปลื้มในบุญทั้งสามระยะ ทั้งก่อนทำขณะทำ และหลังจากทำแล้วให้หมั่นนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด หก อธิษฐานจิตให้บุญที่ได้สั่งสมมาไปตัดรอนวิบากกรรมที่เคยทำไว้ เจ็ด อุทิศบุญไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เคยเบียดเบียนไว้ แปด ถ้ามีโรคมากเกิดจากวิบากกรรมปาณาติบาตทรมานสัตว์หรือใช้แรงงานสัตว์มากเกินไป ให้ปล่อยสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานรวมทั้งถวายคิลานเภสัชกับพระภิกษุสามเณรและบุคคลทั่วไป เก้า ถ้าเป็นโรคผิวหนังให้ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดเสนาสนะในเขตสงฆ์เช่น หอฉันวิหารอุโบสถเจดีย์พระพุทธรูปเป็นต้น และถวายผ้าไตรจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์ สิบ ถ้าเป็นโรคที่เกี่ยวกับตา ให้ทำบุญถวายโคมประทีป จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย มองคนด้วยจิตเมตตา ถ้าไม่ได้รับการศึกษาหรือการศึกษาไม่สูงให้ทำบุญสนับสนุนส่งเสริมการศึกษากับพระภิกษุสามเณรนักเรียนนักศึกษาและฝึกนิสัยรักการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ สิบสอง ถ้าล่วงเกินพระรัตนตรัยบุพการีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีศีลมีธรรม ให้ไปกราบขอขมาขออโหสิกรรม สิบสาม ถ้าเป็นภรรยาเบื่อชีวิตครองเรือนอยากเป็นผู้ชาย ให้ดูแลปฏิบัติสามีประดุจเทวดาหาโอกาสรักษาศีลแปด เมื่อทำบุญทุกบุญแล้วอธิษฐานจิตให้ได้เกิดเป็นชาย สิบสี่ ถ้าจะแก้ไขวิบากกรรมเจ้าชู้ให้รักษาศีลแปดอย่างน้อยทุกวันพระจนตลอดชีวิต สิบห้า ถ้าญาติมิตรใกล้ตัวยังไม่มีศรัทธา ไม่เข้าใจเรื่องบุญให้ทำบุญใส่ชื่อญาติมิตรแล้วอธิษฐานจิตตามความปรารถนาไปก่อน สิบหก การทำบุญใส่ชื่อผู้ตายจะได้บุญเต็มที่กว่าใส่ชื่อตนเองแล้วอุทิศไปให้ สิบเจ็ด ในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำให้ทำบุญใหญ่อุทิศเจาะจงไปให้หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หากหมู่ญาติมิตรอยู่ในยมโลกจะรับบุญได้เต็มที่ สิบแปด ให้สำรวจดูว่าในปัจจุบันชาติเรามีความบกพร่องเรื่องใดบ้าง เช่น รูปวิบัติ ทรัพย์วิบัติ หรือคุณวิบัติ เมื่อสั่งสมบุญแล้วให้อธิษฐานจิตแก้ไขความบกพร่องนั้น สิบเก้า หมั่นปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายก็จะไปตัดรอนวิบากกรรมได้เร็วขึ้น สรุป สรุปหลักในการแก้ไขวิบากกรรมนะครับ อดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมด บาปทุกชนิดไม่คิดทำเพิ่มอีกเด็ดขาด หมั่นนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด บุญทุกชนิดให้ทำเพิ่มขึ้นเข้มข้นทับทวี และหมั่นปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย นี่เป็นแนวทางการแก้ไขวิบากกรรมตามหลักพระพุทธศาสนาเลยนะครับ ก็คือทานศีลภาวนาเนาะ ไลฟ์หน้าจะเป็นโรคที่หลังกับที่สะโพกนะครับ อืม โอเค วันนี้คุณนิว ทักทายเพื่อนๆก่อน อืม วันนี้คุณนิวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็คลิกลิงก์ในโปรไฟล์ในตอตอเนาะ ก็จะลิงก์ไปแอปแดง แอปแดงก็จะมี เอ่อ ไลฟ์ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแบบยาว ก็ไปทยอยฟังกันได้ว่าใครเป็นโรคอะไร หรืออยากรู้ว่าโรคนี้มาจากวิบากกรรมอะไร ก็ไปตามฟังกันดูได้นะครับ อนุโมทนาบุญกับผู้ที่เผยแผ่ธรรมะ ส่งต่อธรรมะไปถึงผู้ที่ยังทุกข์อยู่ หากเขามี มี มีบุญส่งผลที่จะได้พ้นวิบากกรรมเนี่ย ก็ขอให้เขาหายอัศจรรย์เลยเนาะนะครับ วันนี้คุณโยลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ